วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับตุ๊กแกตัวนี้ก็คือชื่อว่า Iranian Leopard Gecko หรือ Iranian Fat Tail นะ น่าจะเคยเห็นคำว่า Fat Tail เหมือนกัน แต่มันคือสายพันธุ์ของ Iranian ก็คือถ้าไปไทยๆหน่อยก็
ก็จะเป็นตุ๊กแกอิหร่าน แอล พี จี อิหร่านอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นชื่อวิทย์ก็จะ
คือตุ๊กแกยักษ์
ได้ทีเดียว
<laughs> ชีวิตยาวมากเดี๋ยวลองใส่ให้ดูแต่ชีวิตมัน
ชีวิตยากมากอ่าอ่า
อ่า
ยาวมาก
อ่านยากด้วย เอาประมาณนั้นไปก่อน
แต่มันเด่นก็คือข้อเด่นของมันหรือแบบจุดเด่นที่คนแบบหันมาสนใจมันอ่ะ ก็คือตัวมันใหญ่ เนาะตัวมันถ้าเทียบกับ
ใช่
แอล พี จี ทั่วไปอะไรเงี้ยหรือตุ๊กแกเสือดาวทั่วไปอ่ะตัวมันค่อนข้างใหญ่
ถือว่าเป็นใหญ่ที่สุดในโลกยาว
ใหญ่ ใหญ่แล้วก็ยาวด้วย
แบบอย่าง
ใช่
อ่าใหญ่และยาว
นี้
ใช่
ตัวตัวตุ๊กแก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใครใหญ่และยาวต้องจับ
เท่าไหร่นะมันใหญ่เท่าไหร่อะ
คือตัวเนี้ยใหญ่ยาวได้ถึงสามสิบเซน
สามสิบเซนนี่คือของตัวผู้นะ
สามสิบเซนตัวผู้แล้วก็น้ำหนักได้สองร้อยกรัมสอง
ของตัวผู้เป็นหลัก
เนี่ยยาวประมาณอย่างเงี้ยเออ
ขีดอ่ะอ่ะเนี่ย
เออนี่คือแบบ
ถ้าถ้าเกิดเต็มวัยอ่ะอันนี้คือเต็มวัยนะ
อ่า ใช่
อ่าตารางเมตรอย่างเงี้ย
หัวยันหางคือเท่านี้เลยนะถือว่าใหญ่
ใช่
อืม
มากนะ
ใช่
ถ้าเราเทียบกับมาตรฐานทั่วไป
ตัว
อันนี้คือเต็มวัย
อันนี้เต็มวัยของ แอล พี จี ทั่วไปเนาะ
แอล พีจีทั่วไป
เต็มวัยของแอล พี จี ทั่วไป
มันจะได้ประมาณยี่สิบ
เอาคุณเอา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 ในตรงกลาง
สิ่งเดียว
เนี่ยมันประมาณยี่สิบถึงตรงเนี้ย
อืมความหนาพวกนี้ก็ยังไม่ถึง
นี่นี่นี่
อ่า
ร้อยกรัมเนาะ
อ่ะเนี่ยนะ
เห็นปะอันนี้คือความแตกต่างกัน
แต่นี่คือเต็มวัยแล้วนะ
อ่าอันนี้เต็มวัยของ
อืม
แอล พี จีแต่อันเนี้ยคือเด็กอันเนี้ยประมาณห้าเดือน
เออ อันนี้คือ ขนาดเท่ากัน
ห้าห้าเดือนของอิหร่านอ่า
โอ้ยเริ่มปวดหัว
ผมมันเดินเก่งจังวะ จับปูใส่กระด้ง
อ่ะแต่แต่ที่เห็นก็คือห้าเดือนกับเต็มวัย
อ่า
อ่า
เนาะพวกนี้ยังโตได้อีกเยอะ
อันเนี้ยเต็มวัยกับห้าเดือนเห็นไหมเนี่ยไม่หยุดเลย
ไม่เป็นไร
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงร้านเราแข็งแรง
ถีบแข็งแรง นี่คือขนาดอย่างที่เห็นเลยคือพวกนี้ยังโตได้อีกเยอะได้อีกยาวไกลเลย
ใช่น้ำ
ทำไมทีมงานไม่บีบไม่บีบนักแสดงเลยเนี่ย <laughs> ยั่วเยี้ยเลย
ใหญ่มาก
หนึ่งสามร้อยกรัมเลยคือจะใหญ่มาก
ใช่
แล้วถ้าดูผ่านๆดูยังไงระหว่าง แอล พี จี ธรรมดากับ สายพันธุ์อิราเนียนหรืออิหร่าน
อืม
ดูยังไงถ้าเกิดแบบถามว่าเออเฮ้ยตัวนี้มันเป็นอิหร่านหรือตัวธรรมดาพี่
อันนี้ เออ
ก็จะดูลายดูจะดูลายเป็นหลักๆเนาะสัญลักษณ์ของเขาเด่นๆเลยคือหัวจะมีรูปแบบว่า เหมือน เอ่อ
เอ่อ ลายลายหีอะครับที่หัว
ไร เนี่ย
เนี่ยฮะ
ใช่เปล่าเอ็ม
ใช่ใช่ใช่
ทำนาน
โอเคตรงหัวเขาเนี่ยจะมีลายเอกลักษณ์อยู่เนาะก็จะเป็นลายประมาณนี้เหมือนอะไรตัดสินใจเอาเอง
ใช่ ลายตัวก็จะมีเอกลักษณ์เนาะ
นี่ ใช่
อ่ามันจะมีพวกแบบเส้นอะไรเงี้ยก็จะประมาณนั้นพวกเส้นตรงกลางอย่างเงี้ยอุ๊บ
ใช่
จะประมาณนี้ อันนั้นคือเอกลักษณ์แบบหลักๆเลยนะว่าดูการแยกแยะยังไงเพราะว่าถ้าตัวแบบ
ใช่
แอล พี จี ธรรมดาหัวมันจะเป็นจุดก็คือลายเสือดาวจุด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 ไปเรื่อยอ่าพวกนี้ก็จะมีขีดตรงนี้ขีดตรงกลางตัวอะไรประมาณนั้น
อ่า ใช่ลวดลายที่แตกต่างไป
อืม ตรงหัวเนี่ยชัดมาก เพราะว่าซับเนี้ยลายหัวเอกลักษณ์ที่สุดแล้วก็คือลายแบบนี้
แบบนี้คือ
ลาย อืม คิดเอาเองโอเค
อ่าโอเค แต่เลี้ยงรวมๆอ่ะก็คือเลี้ยงเหมือน แอล พี จี ทั่วไปเนาะก็คือมี กล่อง รองพื้นด้วยกระดาษ มีถ้ำมีถ้วยน้ำถ้วยแคลเซียม
ใช่
เหมือนกันเลย
เลี้ยงมันเหมือนกันเลย แล้วก็อาหารก็กินคล้ายๆกัน กินได้เหมือนกันหมด หนอนนกก็กินได้ หนอนนก หนอนยักษ์ จิ้งหรีด จิ้งหรีดแดง จิ้งหรีดดำได้หมดเลย ดูเบีย
หนูแดงกินได้ไหม
หนูแดงก็ได้
อ่ะถ้าคนอยากที่จะขุนให้มันอ้วนหน่อยก็เป็นหนูแดงก็ได้
ใช่ อยากขุนให้มันหนาๆไวๆก็หนูแดงก็ได้ หนูแดงแค่แบบอาทิตย์ละครั้งก็พอนะ
อ่ะเป็นเสริมนะเสริมถ้าเกิดเยอะไปก็ไม่ดี
อะไรเงี้ยอืม
ผสมพันธุ์พวกนี้ก็คืออายุน่าจะสัก ปีกว่าไหมสองปีเลยนะอ่ะแต่ด้วยความที่ตัวใหญ่กว่าก็ต้องใช้เวลามากกว่าไม่ใช่ว่าจะเหมือน
สองปีอะไรเงี้ย
แอล พี จี เจ็ดเดือนปีหนึ่งผสมได้ ก็แนะนำให้สักสองปีเพื่อให้ อ่าเขาเรียกอะไรข้างในมันพร้อมเนาะภายในอะไรเงี้ยหลายๆอย่างพร้อม แต่หลักๆก็ไม่ได้มีอะไรมากอุณหภูมิก็เลี้ยงเหมือนทั่วไปบ้านเรา
สบายเลย
สบายอากาศบ้านเราคือสามสิบกว่าอย่างเงี้ยสบายๆแล้วไม่จำเป็นต้องห้องแอร์ แต่ถ้าเย็นมากก็อาจจะลด
มันจะกินน้อยหน่อยถ้าเกิดอากาศเย็นมาก
การกินไหม อืมถ้า ถ้าอากาศเย็นก็จะกินน้อย หลักก็ประมาณนี้ถ้าใครสนใจก็มาดูที่ร้านได้ แล้วก็ราคาถ้าคุณอยากจะบอก บอกได้นะ
ราคาประมาณหมื่นห้าบวกๆแล้วกันอ่า
อ่ะหมื่นห้าบวกแล้วแต่ช่วงถ้ามันมาแบบช่วงหาของยากหน่อยก็หมื่นเจ็ดหมื่นแปดแล้วแต่สองหมื่นก็มี
อ่า แล้วแต่รอบ ใช่
ถือว่าใหม่มาก
แต่ก็คือแล้วแต่ช่วงอ่ะมันยังใหม่อยู่ราคามันยังเลยไม่ค่อยแน่นอนยังไม่มีราคากลางเป็นหลักก็ประมาณหมื่นห้าบวกๆอย่างที่เอ็มพูดไป
ถือว่าใหม่มาก
แต่ว่าเลี้ยงแล้วเท่แน่นอนเพราะว่ามันใหญ่
มีก่อนเท่ก่อน ใหญ่ยาวต้องมี
นี่ก็ อันนี้คือเจ้าของไปแล้วหนึ่งตัว
อ่านี่คือเจ้าของไปแล้วหนึ่งตัว
มีแล้ว ใหญ่ยาวต้องมี ใหญ่ยาวต้องมีเท่แน่นอน ไม่ต้องห่วงเลย โตโคตรไว
อาทิตย์ที่แล้วมาตัวขนาดนี้ไหม
อาทิตย์แล้วตัวมาตัวเท่านี้ ตัวนี้ครึ่งหนึ่ง
คนคงเชื่อเนาะ
อ่า อ่า แต่ตัวนั้นตายไปแล้วนะ ก็เลยเอาตัวใหม่
โอ้
หยอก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  อันเนี้ยมันตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นเห็นได้ชัดเลย แต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์เนี่ยเห็นเห็นเห็น
คือมันยังไม่ออกหนานะตอนนี้เพราะมันต้องยืดก่อนแล้วเดี๋ยวพอมันแบบยาวเต็มที่หรือเกือบเกือบเต็มวัยอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มความหนาออกมาทีหลัง
ใช่มันออกยาว ใช่ อะอย่า เนี่ยอย่างตัวเนี้ยระเบิดมากมากเลย โตไวมาก
แต่สีสันยังไม่มีเนาะพวกม็อบต่างๆยังไม่ได้แบบ มีอะไรเยอะมาก
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลอง
ใช่ม็อบยังไม่เยอะมากแต่เมืองนอกมีแบบว่าไปไฮบริดกับนู่นนี่นั่นแล้ว
เดี๋ยวจะพยายามลอง
อ่ะแต่มันเป็นไฮบริดไงมันจะไม่ใช่ตัวมันเองแท้ๆที่มีม็อบแบบต่างๆอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่
มันก็คือเกิดจากการไฮบริด
แต่สีก็ไม่ไม่ไม่แย่นะสำหรับตัวตอนโตก็ด้วยความใหญ่ของด้วยความอลังการของเขาด้วย แล้วก็สีเอาจะโทนเหลืองๆหน่อย ผมว่าไม่แย่ เหมาะเหมาะเหมาะสำหรับ ใครอยากเท่เลี้ยงก่อนเท่ก่อนฮะเลี้ยงก่อนเท่ก่อนถูกต้อง
เต็งก่อนเทก่อนว่างอยู่ตัวหนึ่ง
วางอยู่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้
แต่ตัวนี้ยังว่างอยู่ตัวนี้ยังว่างอยู่
ตัวนี้
ตัวนี้ยังว่างอยู่นะใครสนใจก็เข้ามาดูที่สวนจตุจักรได้
ใช่เป็นเพศเมียโซนดีซอยสิบห้องดีห้าสิบเอ็ดจตุจักรพลาซ่า เปิดทุกวัน
อ่ะเข้ามาดูได้เข้ามาดูได้ โอเค